วันนี้ฟ้ามีห้องสวยวิวดีของคอนโดเอพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกคนกันค่ะ เหมาะมากสำหรับคนที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านนี้อยู่ใกล้ห้างบิ๊กซีหาซื้อของกินง่าย แล้วก็ใกล้ bts สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อนด้วยนะคะ และที่สำคัญห้องนี้เอาใจสำหรับคนที่ชอบห้องชั้นสูงๆวิวดีๆนะคะ ห้องนี้อยู่ชั้น สิบสอง ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ แบ่งโซนออกเป็นโซนพื้นที่นั่งเล่น ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ให้ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และยังมีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ สามารถทำอาหารภายในห้องได้ค่ะ มีระเบียงไว้ตากผ้านะคะ แล้วก็ห้องนอนมีอากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะ วิวดีค่ะ มีในส่วนของเตียงนอนพร้อมฟูกนอนนะคะ แล้วก็เปิดม่านออกไปก็จะเห็นนะคะ ในย่านบางเขนสะพานใหม่หน้าถนนเทพรักษ์เลยนะคะสำหรับห้องนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ นอกจากห้องสวยวิวดีบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ส่วนกลางก็ยังน่าใช้มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะคะ โต๊ะพูลนะคะ ที่นี่มีโต๊ะพูลให้ใช้นะคะ แล้วก็มีห้อง home theater ดูหนังด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ เครื่องห้องออกกำลังกายนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำสำหรับคนที่ชอบดูแลรักสุขภาพนะคะ แล้วก็คอนโดเนี่ยนะคะ มองไปเนี่ยจากสระว่ายน้ำก็จะเห็นรถไฟฟ้า bts นะวิ่งจาก bts สะพานใหม่มา bts สถานีสายหยุดค่ะ และคอนโดยังไม่ไกลจากสนามบินดอนเมืองด้วยนะคะ คอนโดเข้าออกง่ายค่ะ อยู่ติดถนนเทพรักษ์นะคะ ใครที่สนใจเช่าห้องนี้สามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ มีโปรแน่นอนค่ะ สุดท้ายฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ